ก้าวสู่มาตรฐานเทคโนโลยีหลังคาที่สมบูรณ์แบบกับนวัตกรรมใหม่ที่ตอบสนองประโยชน์ใช้สอยอย่างครบถ้วนโดยอุปกรณ์หลังคาตราช้าง และเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการป้องกันปัญหาหลังคารั่วซึมได้อย่างสมบูรณ์แบบการติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาตราช้างจะช่วยตอบโจทย์คุณได้มากขึ้น การติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาจะทำควบคู่ไปกับการติดตั้งแผ่นรองเชิงชายโดยการติดตั้งแผ่นรองเชิงชายให้วางอยู่บนไม้บัวเชิงชายซึ่งหากมีการต่อแผ่นให้ผู้ติดตั้งวางแผ่นซ้อนทับกันอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร และทำการยึดด้วยตะปูเกลียวยึดแปจำนวน สอง จุด จากนั้นให้ทำการติดตั้งตรงบริเวณผืนหลังคาก่อนโดยปูแผ่นรองใต้หลังคาในทิศทางเริ่มจากขวาไปซ้ายและหันแผ่นรองด้านสีฟ้าขึ้นด้านบนเสมอ ที่สำคัญบริเวณที่แผ่นรองใต้หลังคามันจบกับไม้บัวปั้นลมให้ทำการพับขอบขึ้นอย่างน้อย สาม เซนติเมตรเพื่อช่วยป้องกันการรั่วซึมบริเวณปั้นลมนี้ได้ ระหว่างทำการปูแผ่นรองใต้หลังคาบริเวณผืนหลังคาให้ผู้ติดตั้งกะระยะโดยให้ขอบของแผ่นรองใต้หลังคาเสมอกับขอบของแผ่นรองเชิงชายที่ได้ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อได้ระยะการติดตั้งดีแล้วให้ทำการยึดแผ่นรองใต้หลังคากับจันทันได้ทันทีทำการติดตั้งเช่นนี้ในแถวถัดไป โดยให้มีการซ้อนทับแผ่นรองใต้หลังคาระหว่างกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ลำดับต่อไปให้ทำการติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาบริเวณตะเข้สันซึ่งให้ผู้ติดตั้งปูแผ่นรองใต้หลังคามาจากด้านข้างทั้งสองด้านเข้ามาบรรจบที่บริเวณหลังตะเข้สันตามภาพ จากนั้นตัดแผ่นรองใต้หลังคาให้มีความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรเพื่อปูคลุมตะเข้สันตลอดแนวก่อนทำการยึดติดตั้งกับแปตามภาพ อีกจุดเสี่ยงสำคัญต่อการรั่วซึมคือบริเวณตะเข้รางซึ่งต้องทำการติดตั้งคลุมด้วยแผ่นรองใต้หลังคาความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรยาวตลอดแนวโดยใช้แปสองตัวติดทับบนแผ่นคลุมพร้อมทำหน้าที่เป็นตัวเพาะร่องรางน้ำให้มีความกว้าง สิบสี่ เซนติเมตรตามภาพ จากนั้นให้ทำการติดตั้งแผ่นรองเชิงชายทั้งสองด้านขนานกับแนวแปที่เพาะร่องรางก่อนจะทำการติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาโดยปูแผ่นรองใต้หลังคาให้มาบรรจบที่ด้านข้างของแปเพาะร่องรางน้ำทั้งสองด้าน เช่นเดียวกันกับให้ผู้ติดตั้งพับขอบแผ่นรองใต้หลังคาขึ้นอย่างน้อย สาม เซนติเมตรเพื่อช่วยกันการรั่วซึมในบริเวณนี้ เมื่อทำการติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาเสร็จสิ้นตลอดผืนหลังคาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เหลือก็คือการติดตั้งแปยึดบนแผ่นรองใต้หลังคาให้เรียบร้อยตลอดทั้งผืน ก่อนนำรางน้ำตะเข้มาติดตั้ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาแล้วล่ะครับ การติดตั้งแผ่นรองใต้หลังคาตราช้าง ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันปัญหาการรั่วซึมได้นะครับ แต่ยังช่วยสะท้อนรังสีความร้อนและลดแรงลม อันเป็นสาเหตุการหลุดปลิวของกระเบื้องได้อีกด้วยนะครับ ครบประโยชน์คุ้มค่า อุปกรณ์หลังคาตราช้าง